เป็นบทเพลงแรกของตะวันธรรมนะเนี่ย ซึ่งไม่เคยแต่งเพลงมาก่อนเลยเนี่ย แต่งเพื่อบูชาครู อันทุกถ้อยคำอะไรต่างๆและแต่งก็จะระลึกนึกถึงภาพท่านได้ชัดเจนนะ คือถ้าเป็นบุคคลมหัศจรรย์ในความรู้สึกของครูไม่ใหญ่นะ นึกทุกครั้งก็จะเป็นอย่างนั้นทุกครั้งเลย และท่านก็ทำสิ่งที่มหัศจรรย์ สมชื่อจันนี่ นี่นะ แม้ตอนเกิดมาไม่มีคำว่ามหัศนำหน้าก็ตาม แต่ว่าท่านก็เป็นคนมหัศจรรย์ อย่างวันนี้เนี่ย เราคงได้ยินบ่อยๆเนี่ย แต่ว่าผู้ที่มาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังนี่นะจ๊ะ ก็เป็นหลานคุณยายคนหนึ่ง คุณยายอินไมฮาร์ทเหมือนกันเออ ที่มีความรู้สึกซาบซึ้งประทับใจแล้วก็ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น เพราะตอนนี้ท่านอายุเจ็ดสิบเอ็ดปี นี่นะจ๊ะ ได้อยู่ในเหตุการณ์นั้น ท่าน ตอนนี้ท่านอยู่ในเพศสมณะนะ อายุได้เจ็ดสิบหกขวบ ท่านมีจดหมายมา ถึงครูไม่ใหญ่ เพื่อเล่าเรื่องราวจากสิ่งที่ท่านเห็นประจักษ์ด้วยสายตาของท่าน ไม่เพียงแต่ได้ยินด้วยหูแต่ว่า ตอนนั้นประจักษ์ด้วยสายตาของท่านโดยที่ท่านก็ไม่รู้เรื่องอะไรมาก่อน เพราะท่านยังเยาว์วัย อีตรงนี้ที่คือสิ่งที่ ใครๆก็อยากจะฟังนะ เพราะว่าไม่ได้ยินไม่ได้ ไม่ได้เป็นเรื่องที่ว่าได้ยินเขาเล่าว่า แต่ที่ท่าน มาเล่าให้ฟังเองเนี่ยเพราะเห็นสิ่งนั้นเกิดขึ้น แล้วท่านก็มาทบทวนภายหลังนะ ทบทวนถามถามทบทวน กับคุณยายของเรานี่แหละ แล้วคุณยายท่านก็เล่า อะไรต่างๆให้ฟัง วันนี้ก็มีจดหมาย จากหลานยายคุณยายอินไมฮาร์ทมาถึงครูใหญ่เลยจ้ะตอน ตอน อืม กระผมเห็นแม่ชีปัดลูกระเบิดอ่าอย่าลืมว่ากระผมเห็น ไม่ใช่กระผมได้ยินว่า อย่างครูไม่ใหญ่ยังเป็น กระผมได้ยินว่า นี่เวลาคุยสู่กันฟังในหมู่พุทธบุตร แต่นี่กระผมเห็น แม่ชีปัดลูกระเบิดเออ นี่นะจ๊ะ กราบคารวะพระเดชคุณหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูงสุดครับ กระผมพระยงยุทธอภิวัตโท อายุเจ็ดสิบเอ็ดปีครับ อายุตั้งขนาดนี้ก็ เป็นเครื่องยืนยันว่า สิ่งที่จั่วหัวเมื่อกี้นี่ เป็นเรื่องจริงเพราะเกิดทัน ช่วงนี้กระผมเห็นหลวงพ่อเล่าถึงประวัติ ปฏิปทาและอานุภาพของคุณยายบ่อยๆนะ เพื่อความอินเทรนด์ กระผมขอเขียนมา confirm ถึงอานุภาพของท่าน ที่กระผมประจักษ์กับสายตาตัวเองแบบเนื้อเนื้อเน็ตเน็ต ด้วยคนนะครับอ้าว เนื้อเนื้อเน็ตเน็ตเลย เออ นี่นะ มันเรียกอะไรนะเนื้อเนื้อเนี่ย ที่ก็เสียบไม้เนี่ย หมูสะเต๊ะจ้ะ เนื้อเนื้อเลย <laughs> แล้วมันเป็นยังไงล่ะเออ <laughs> ย้อนไปในช่วงที่กระผมยังเป็นละอ่อน น้อย นิ้วนิ้วเนี่ย <laughs> มีสัพยะมีสรรพนามนำหน้าผมว่าเด็กชาย ตอนนั้นอยู่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองพอดีครับ คือท่านก็อายุมากกว่าครูไม่ใหญ่ หกปี ก็แปลก็คงอายุแถวๆนั้นน่ะ ห้าหกขวบนั่นแหละ ฉะนั้นโลกกำลังลุกเป็นไฟ เกิดการสู้รบกันอย่างดุเดือด ไม่น่าเชื่อนะมนุษย์ ไม่ได้กินมนุษย์ด้วยกันเองเนี่ย ยกเว้นบางกลุ่ม แต่ส่วนใหญ่ ไม่ได้กินกันเองยังฆ่าฟันกันเลย เออ เกิดการสู้รบกันอย่างดุเดือดกองกำลังทหารญี่ปุ่นเขาบุกยึดประเทศไทย เพราะประเทศไทยเป็นทำเลทองที่ใช้เป็นเส้นทางการคมนาคม ที่สำคัญในการลำเลียงอาวุธสงคราม ไพร่พลและเสบียงในการสู้รบในครั้งนี้ อืมเป็นเส้นทางการคมนาคมที่สำคัญในการลำเลียงอาวุธสงครามไพร่พลและเสบียงในการสู้รบ ในครั้งนี้นะจ๊ะ ด้วยเหตุนี้แหละครับ สหรัฐจึงส่งฝูงบินรบ มาทิ้งระเบิดในเมืองไทยอย่างไม่ว่างเว้น เพื่อทำลายล้างกองกำลังญี่ปุ่นในสิ้นซากด่วนที่สุด ซึ่งกลยุทธ์ หัวหน้าชั้นได้ยินชัดไหมจ๊ะ
ได้ยินค่ะ
ซึ่งกลยุทธ์ในการสู้รบของสงครามนะ ก็ต้องทำลายจุดยุทธศาสตร์ที่สำคัญสำคัญของฝ่ายตรงกันข้ามก่อน ดังนั้นสหรัฐจึงต้องหาวิธีตัดเส้นทางการคมนาคม คือ สะพานข้ามกรุงเทพธนบุรี สะพานพุทธ สะพานอะไรต่ออะไรนั่นนะสะพานพุทธหลัก และทำลายต้นกำเนิดพลังงานที่สำคัญ ที่คอยผลิตพลังงานไฟฟ้าส่งให้กับกองทัพญี่ปุ่น ซึ่งก็คือโรงไฟฟ้าวัดเลียบ อ่าตอนนั้นเนาะ อืม โรงไฟฟ้าวัดเลียบ เลียบไปเลย หืม <laughs> วัดเลียบอยู่ใกล้โรงเรียนสวนกุหลาบนะ ตอนครูผู้ใหญ่เรียนสวนกุหลาบก็อยู่ใกล้ๆตรงเนี้ย เดินไป สบายใจนะอืม <laughs> เคยทดลองทำจรวดได้ไม่เคยรู้เรื่องอะไรก็แล้ว ยิงจากโรงเรียนสวนกุหลาบเข้าไปในวัดเลียบเลย <laughs> ดีเหมือนกัน <laughs> ก็ทำธรรมดาเนี่ย ก็เอาพลังงานใส่ลงไป ในแป๊บเหล็กนะ ตอนนั้นไม่ได้คิดว่าใครจะเป็นไรนะ อยากรู้กันนั่นเอง <laughs> จุดชู่ข้ามหลังคาโรงเรียน ตกวัดเลียบ หัวสี <laughs> <laughs> โดยส่งฝูงบินอรบียี่สิบเก้า มาทิ้งระเบิดกันตูมตามแบบทีที ทำให้ต้องมีสัญญาณเตือนภัยประกาศภาวะฉุกเฉินกันตลอดเวลา ตอนนั้นก็สมควรประกาศภาวะฉุกเฉินเพราะระเบิดมันลง
ครับผม
แต่ถ้าไม่มีใครทิ้งระเบิดไม่จำเป็นไม่จำเป็น
ไม่จำเป็นไม่จำเป็น
เนาะ
ครับไม่จำเป็น
ตอนนั้นมันจำเป็นนะ ตอนนั้นชาวบ้านหวาดกลัวกันมากเลยครับ วิ่งหนีกันอย่างหัวซุกหัวซุนโอ้ใครๆก็หวาดกลัวนั่นเลย <laughs> ครูไม่ยังอยู่ในครรภ์มารดาอยู่นะ เห็นโยมแม่เล่าให้ฟัง ก่อนออกจากบ้านท่านอธิษฐานขอจะเห็นอย่าได้เห็นซากศพเลยอย่าได้เห็นเลย ยังอยู่ในครรภ์ พอออกไปเออ เห็นรถที่เขาขนซากศพนะ เป็นกองก้อนอิฐก้อนหินเออ วิ่งนี้ก็ยังหัวซุกหัวซุนแต่หลวงพ่อครับมันแปลกมากนะครับ ระเบิดที่ทิ้งดิ่งลงมามีจำนวนมากนะครับ อีกทั้งใช้เครื่องบินรบตั้งหลายลำ แต่กลับทิ้งโดนเป้าหมายน้อยมาก คือไม่ให้เสียกำลังใจก็ให้โดนเป้าหมายนิดหน่อยเอองี้เนี่ย อย่างงี้เนี่ยเดี๋ยวไม่มีอะไรกลับไปรายงาน จนทำให้หลายคน <laughs> ที่ดูตอนนั้นแอบคิด ว่าไอ้ทหารพวกนี้เนี่ย <laughs> ขับเครื่องบิน บี ยี่สิบเก้า นี่ฝีมือนี่หน่อมแนมมาก <laughs> โอ้ทิ้งยังไงไม่โดนสักทีโอ้ โอ้ดีลือไปเลยนะ <laughs> อืมเพราะมันทิ้งลงกลางทุ่งบ้าง ลงแม่น้ำเจ้าพระยาบ้าง หรือสถานที่อื่นๆ <laughs> ที่ไม่ใช่จุดยุทธศาสตร์เลย จะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้สงครามยืดเยื้อ <laughs> คุณยายท่านก็เล่าให้ครูผู้ใหญ่ฟัง ตอนนี้นะ พอชอบฟังนะ พอใหม่ๆไปอยู่ ซักถาม หนึ่งอยากรู้สองให้มันหายสงสัย สามจะได้เป็นกำลังใจ ในการ ปฏิบัติธรรมเลยเนี่ย แต่อยากรู้เนี่ยเป็นหลัก <laughs> ก็มันไม่รู้อ่ะนะ ท่านบอกว่าสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง หลวงปู่สั่งให้ ทีมงานในโรงงานทำวิชา นักรบกองทัพธรรมที่อยู่ในโรงงานทำวิชาซึ่ง มี จำนวนมากนะจ๊ะ เป็นอุบาสิกาส่วนใหญ่ และก็เป็นพระเป็นเณรอีกส่วนหนึ่ง อยู่อีกซีกอยู่กับ ด้านของพระเดชคุณหลวงปู่ ของคุณยายก็ อยู่ในทีมของอุบาสิกา แม่ชีนี่นะจ๊ะ หลวงปู่ท่านก็สั่งงานทำวิชายายเล่าให้ฟัง ว่า ให้เอาไปทิ้งใน ทะเลในแม่น้ำ กลางทุ่งที่ไม่มีผู้มีคน ให้ เห็นทะเลเห็นน้ำ เห็นป่าเขาเป็นเมือง ให้เห็นเมืองเป็นอย่างอื่นไม่อะไรเงี้ย แล้วก็ให้ ปัดลูกระเบิด ตอนแรกครูผู้ใหญ่นี่ก็ขึ้นไป นี่ <laughs> เหมือนตีแบดนะ ตีแบดตีเทนนิสมาจุ จุ <laughs> ก็เข้าใจอย่างนั้น ท่านบอกว่า ไม่ใช่ทำอย่างนั้น แต่ว่าปาฏิหาริย์กายทำอย่างนั้นก็ได้ ส่วนหนึ่งแต่ส่วนใหญ่ทำอีกอย่างหนึ่งเออ แต่ไม่บอก กลัวจะไปทำมั่งอ๋อ อันนี้เป็นโน้ตฮาว จดลิขสิทธิ์ไว้ จดปาเทนต์ไว้ นี่นะ <laughs> คือ การทิ้งระเบิดมันอยู่ที่คนนะ คนก็ต้องคิดทิ้งกัน ใช่ไหมจ๊ะเพราะคนต้องมีความคิด มีกายใจ ทีนี้ แหล่งที่มาของความคิดมันก็อยู่ในใจคนเอออาใช่ป่ะจ๊ะ เออใช่ไหม
เก้าจ้า
สมมติว่าคนตายแล้วเนี่ย ไม่มีใจเนี่ย คิดได้ไหม
ไม่ได้
คิดไม่ได้ ต้องมีใจเนี่ย รองรับความคิดเพราะใจเป็นที่รวมของเห็น บวกจำบวกคิดบวกรู้เออนี่ไงรวมสี่อย่างเป็นจุดเดียวกันเรียกว่าใจ นี่เป็นที่รองรับนะ อยู่ในตัว ก็ต้องมีแหล่งที่มาของความคิด เออนี่นะ คิดให้ทิ้ง เออ ทีนี้ ใครสั่งใจมาเออ ก่อนที่ใจสั่งมาให้ไปกดปุ่มเออ ใช่ไหม เออนี่ <laughs> ต้องมีใครสั่งใจมา ก่อนใจสั่งนิ้วให้กด เออนี่ ใครสั่งใจ ก็อาจจะสั่งมาทางวิทยุอาที่ต่างนะ ก็ต้องเป็นคนอยู่ดีเออ แล้วคนนั้นก็ต้องมีใจ แล้วก็ต้องมีแหล่งความคิด ใช่ไหมจ๊ะ ที่จะส่งมาถึงใจก็ต้องสั่งใจของคนนั้นมา ก่อนจะส่งผ่านคลื่นวิทยุมาทางนี้นะ อ่านี่ นั่นนะ ก็แปลว่าต้องมีฉากหลังอยู่ตรงนั้น ที่มองไม่เห็นตัว เออเป็นกระแส มาจากไหนเนี่ยเออนี่นะ ที่กว่าจะมาถึงใจมนุษย์เนี่ย พระเดชคุณหลวงปู่ท่าน สอน นักรบกองทัพธรรมในนั้นเต็มไปหมด โอ้ นี่นะ โอ้ยเดี๋ยวกลัวไปทำอืม
อ่า อยากรู้
ฮะ
อยาก
นี่เดี๋ยวไปเอามั่งเนี่ย
อ่ะ
นี่นะ
อยากรู้ครับอยากรู้ อีกหน่อย
นี่นี่ ท่านก็บอกว่า นี่นะ ผู้ที่สั่งใจมาเนี่ย เขาจะสอดเข้าไปในไส้กลางของใจ
อ่า
เหมือนเราร้อยเส้นได้ก็ไม่ได้รู้เข็มอย่างนี้
ครับผม
นี่นะ
ครับ
แต่เป็นสิ่งที่ละเอียดมาก ต้องมีดวงตาที่เห็นรอบตัว ที่เรียกว่าธรรมจักขุ มีญาณทัศนะ ต้องมีจักขุญาณปัญญาวิชาแสงสว่าง รวมอยู่ในท่านนั้นเนี่ยจึงจะเห็นไอ้ที่เขาสอดเข้าไปอย่างเงี้ยนี่นะ สอดเอาความ อะไรล่ะ ผังที่จะให้ทิ้งตรงไหนให้คิดอย่างงี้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 ไง
อ๋อ
อย่างเงี้ยสอดมา คุณยายท่านก็จะต้องตาม ไปดูท่านก็จะถามว่าใครสอดมาวะเออ นี่นะ <laughs> ยังไง โอ้โหมันเป็นสายบางงี้นะ พอเข้าไปในสายที่เล็ก กว่าปลายเข็ม เยอะๆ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 ระดับเยอะๆเยอะๆเยอะๆนี่นะ <laughs> มันเป็นภพเลยโอ้ ไอ้ก็ ก็จะบีเงี้ยเป็นชั้นๆขึ้นไป มีผู้สอดผู้ทรงผู้สั่งผู้บังคับผู้ปกครองผู้ต้นคิดโอ้ยหลายชั้นขึ้นไปนี่ไงเป็นปู ท่านก็จะเห็นเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราวเป็นภาพเป็นเรื่องเป็นราว นู่น นี่นะ เออท่านก็เจอ นี่ไง ต่อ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 งี้ไง เป็นชั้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 นกันไป เห็นเป็นเรื่องเป็นราวหมดเลยนะ เล็กๆนิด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 เนี่ย เข้าไป พบใหญ่ๆอยู่ในจุดเล็กๆโอ้โห องค์ความรู้ทั้งหมดอยู่ในนั้นข้อมูลทั้งหมดอยู่ในนั้น นั่นน่ะเนี่ยนั่นน่ะ แล้วก็ให้กดปุ่มตึ้งลงมา แม้เสียงระเบิดดังตูมตามก็จริงแต่ระยะหลังกลายเป็นความชาชินไปซะแล้วเออ ไม่ใช่โดนจนชาเพราะไม่ได้โดนอะไรสักอย่างเออ ต่อมาผู้คนเลยไม่ค่อยจะใส่ใจการหลบภัยสักเท่าไหร่เออ นี่นะเอามาผิดธรรมชาติของมนุษย์เลยเออแต่ก็จะไม่ต้องยอมให้ผิดธรรมชาติตอนนั้น แม้มีเสียงหวอเตือนภัยต่างๆเสียงเตือนภัยดังๆจากเดิมที่เคยวิ่งหนีหลบ ลูกระเบิดกันอลหม่าน แต่เดี๋ยวนี้ เปลี่ยนไปใหม่แล้วครับอ้าว <laughs> เปลี่ยนยังไงก็พากันวิ่งแห่มาดูเครื่องบินรบ ที่กำลังขับเคลื่อนบินกันมา นี่ จะดูว่าทิ้งยังไงเป็นยังไงเออ และขอยืนยันว่าแน่นอนครับ ในนั้นหนึ่งในนั้นคือก็ผมเองอ้าว <laughs> นี่ไงผู้เห็นว่ายืนยันนี่นะ นี่ อยากฟังต่อไหม
อยากฟังต่อครับ
เออ เกาสกองสิ <laughs> แต่ก็ผมมีวิธีดูแบบเห็นชัดๆครับ โดยผมปีนไปดูบนดาดฟ้าให้มันจะๆเออ เพราะแค่โผล่หน้าต่างนี่มันยังไม่พอมันต้องขึ้นไปบนดาดฟ้า เพราะว่าเห็นได้ชัดกว่าเออ <laughs> ซึ่ง <laughs> เป็นดาดฟ้าห้องแถวที่เรียงรายติดติดกัน บ้านอื่นก็เห็นบ้านผมก็ทำงี้บ้านเขาก็ทำแบบนี้บ้างครับอ้าว นี่เกิดกระแสอินเทนขึ้นไปดูเขาทิ้งระเบิด นี่นะ <laughs> และระหว่างที่เราเงยหน้ามองฟ้ากันน่ะ นี่มองฟ้า สักครู่ก็มีเสียงตะโกนดังๆมาจากกลุ่มผู้ใหญ่ว่า เฮ้ย เฮ้ย นี่นะ <laughs> หน้าโรงเรียนนี่เขาทำไปตั้งหลายกองแล้วอ้าว <laughs> แต่ที่บ้านยังไม่ได้ทำ <laughs> เฮ้ย นี่เหลือไม่กี่วันเนี่ย จะกฐินยายแล้ว
สี่สิบแปดวัน
เออสี่สิบแปดวัน <laughs> ยังไปไม่ถึงไหนนะ <laughs> บอกเฮ้ย นั่นอะไรนะ ดูสิ คนใส่ชุดขาวๆลอยอยู่บนฟ้านะ อย่างกับแม่ชีนะอ้าวเอาแล้ว นี่ คำว่ากลุ่มผู้ใหญ่แปลว่าไม่ใช่คนเดียว ไม่ใช่สองแต่มากกว่านั้นต้องเติม เอส เออนี่นะเออดีจ้ะ ก็ผมจึงเงยหน้าเงยหน้า มองตามทันที นี่ ตามเสียงเฮ้ย <laughs> ที่ท่านชี้มือกันไปนะจ๊ะ แล้วก็ผมก็รู้สึกประหลาดใจมากครับ เพราะกระผมเอง เห็นเป็นแม่ชีจริงๆอ่านี่ท่านเห็นน่ะท่านยืนยัน
โอ้ ครับ
ลอยอยู่บนฟ้า มีลักษณะโปร่งแสง อ่าแสงผ่านได้
ครับ
ลอยนิ่งนิ่ง ลอยนิ่งๆนะ ไม่ใช่อย่างนี้ โบกไปโบกมาอย่างนี้นะ
ครับผม
ลอยนิ่งๆใกล้ๆกับเครื่องบินรบ บี ยี่สิบเก้า ที่กำลังเคลื่อนเข้ามาสองสามลำ
อ๋อ
อ๋อยืนใกล้ๆลอยนิ่งๆดีนะผู้โดยสาร
ครับ
ในเรือหรือกัปตันไม่เห็น นี่นะ <laughs> เห็นแล้วล่วงเลย
รีบจอด
<laughs> ไม่ได้โดนยิงล่วง ตกกระจายเนี่ย นี่เออ นี่นะ ตอนนั้นก็มีเสียงอื้ออึงดังทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่ต่างชี้ไม้ชี้มือ เหมือนอย่างเราเห็นตะวันแก้ว
ใช่
เออ นี่นะ ตะวันแก้วเนี่ยกี่นาทีเนี่ย เป็นภาพประวัติศาสตร์ไปแล้วโอ้อัศจรรย์นี่ไม่ใช่เห็นตะวันแก้วหลายหมื่นคน พร้อมๆกัน ไม่ว่าใครจะเชื่อไม่เชื่อหรือเฉยๆเห็นมัด นักของนักข่าวเห็นมัด
ครับผม
แต่ไปเขียนอย่างนั้นนั่นเอง
ครับผม
<laughs> บอกว่าเขาให้เขียนอย่างนั้น
อ๋อ
บอกแต่ผมเห็นอย่างนี้
เออ
ก็ดีเหมือนกันนะ
ครับผม
นี่คล้ายๆอย่างนั้นแหละ ฮือฮากับปรากฏการณ์ประหลาดที่เกิดขึ้น ต่างชี้ไม้ชี้มือเลยจ้ะและทันใดนั้นเองเนี่ย คุณยาย เออ คุณยายผิน เออ แม่ครัวบ้านผม
อ่า
อ่าคนละคุณยายของเรา ก็ท่านเขียนอย่างนี้ <laughs> ซึ่งปกติแกจะชอบไปทำบุญที่วัดปากน้ำเป็นประจำ
อ๋อ
แกเห็นพวกเรากำลังชี้ไม้ชี้มือ แกก็หัวเราะร่าเลย ขำๆแล้วก็พูดว่า <laughs> ไหนลองหัวเราะสิ เออ มันต้องมีอารมณ์ร่วมอย่างเงี้ย เออเป็นคุณยายผินนะ และเราจะเข้าใจประโยคนี้ ทิ้งเท่าไหร่ก็ไปโดนล็อกอ้าว ฮ่าฮ่าฮ่าดูเออ เราจะได้ไปอยู่ในบรรยากาศ ไม่มีวันโดน นี่หลวงพ่อวัดปากน้ำกับพวกที่นั่งสมาธิเขาปัดลูกระเบิดกันอ่าฮ่าฮ่าเออ ต่อให้ทิ้งเก่งยังไง ก็ไม่ไม่มีวันโดนเออแล้วแกก็หัวเราะเออ นี่ไงเหมือนอยู่ในบรรยากาศนะไง เออเราก็จะได้เข้าใจนี่ไง แล้วก็หัวเราะต่อที่ท่าทางที่เบิกบาน ตอนนั้นกับผมก็ไม่ไม่ค่อยเข้าใจ ไม่ค่อยเข้าใจอาการแล้วก็ที่ยายผินแกพูดอะไรนั่นนะครับก็ยังเด็กอยู่เนี่ย แต่แปลก ที่คำพูดของแก ได้เข้าไปอยู่ในความทรงจำในวัยเด็กของกระผมแล้วอย่างแม่นยำเลย
อ่า
คือจำแม่นเลย ทุกประโยคทุกถ้อยคำ แต่ไม่รู้เรื่องนะตอนนั้น ไม่เข้าใจ เพราะห้าหกขวบเท่านั้นเองนี่นะจ๊ะแต่ประโยคนั้นก็อยู่ในความทรงจำเพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆกำลังจำเนี่ยนะ ต้องสอนดีๆโตขึ้นบวชให้แม่นะ บวชให้พ่อนะลูกนะอะไรเนี่ยอย่างนี้นะจะดื่มเหล้าจะชู้เล่นการพนันนะ
ครับ
แต่เก่งและดีนะ เออจะทำให้ดีนะ ตั้งอย่างนี้สิ และในวันต่อมาเรื่องแม่ชีปัดลูกระเบิดก็มีพยานหลายคนเห็นกันมาก มันไม่ใช่เรื่องเลื่อนเลื่อนลอยแล้ว หรือเรื่องตาฝาดไปซะแล้วล่ะครับ องค์นี้ก็เรียกตาดีมีบุญ
ครับผม
ตาฝาดไม่มีเห็น ตาดีมีบุญเหมือนเห็นอัศจรรย์ตะวันแก้ว แต่ตาฝาดไม่เห็น ไม่ใช่เรื่องโคมลอยหรือเรื่องตาฝาดไปซะแล้วล่ะครับ เพราะหนังสือพิมพ์หลายฉบับ
อ่า
แต่ข่าวนี้มาลงเป็นหลักฐานยืนยันเหตุการณ์ในตอนนั้นเอาไว้ด้วย
อ๋อ
โอ้นี่ไม่มีพยานหลักฐาน
ครับ
หลวงพ่อครับ เรื่องราวของผมยังไม่จบเพียงแค่นี้นะครับ เพราะเมื่อกับผมโตเป็นหนุ่มแล้ว ก็ผมได้มีโอกาสถามเรื่องปัดระเบิดกับคุณยายด้วยตัวเอง ว่าท่านทำอย่างไร ซึ่งท่านจะตอบอย่างไรหรือพูดถึงตอนเหตุการณ์ตอนนั้นอย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไปอ้าว ก็ต้อง ก็ท่านว่ามางี้เนี่ย นี่เนาะ ด้วยความเคารพอย่างสูงสุดครับ พระยงยุทธอภิวัตโธ
สา
นี่โอ้แล้วให้เบอร์โทรศัพท์แต่กลัวจะไปโทรรบกวนท่านเนี่ย
ครับ
นี่ ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดสามหกห้าเจ็ดแปด นี่นะ นี่นะ หรือไม่ก็ติดต่อผู้ประสานงานก็ได้
อ่า
อาภาคเจ็ดนะ
อ่า
ศูนย์ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสามสอง เก้าสามหนึ่งศูนย์ นี่เลขที่ออกจากนะ
ครับผม
นี่นะ อาจำไม่ได้อ่ะ ศูนย์แปดหก เจ็ดแปดสามหก ห้าเจ็ดแปด อีกเบอร์นะจ๊ะ ศูนย์แปดหนึ่ง หกสามสอง เก้าสามหนึ่งศูนย์ นี่จ้ะ ตอนที่ท่านยังหนุ่มอยู่ และเด็กมากราบเรียนถามคุณยายจางเรา มีภาพเป็นหลักฐาน นี่
สา
สาธุจ้า ตอนนี้ท่านบวชแล้ว นี่จ้า เป็นพุทธบุตร พระแท้นี่นี่จ้า
สาธุ
อืม ดีจัง